ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ สดๆเลยครับโคมนี่ครับ ได้ลูกตัวที่สองนี่ครับเป็นลูกตัวที่สองเพศผู้ครับอายุสองเดือนครับพี่น้องครับ แม่ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ บือลึงย่านๆครับนมสีเต่าครับทกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับงัวโคมนี่ครับ โคมนี่บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ สี่หมื่นสองพันเท่านั้นครับโอ้ยครับราคานี่ครับสี่หมื่นสองพันครับงัวสดๆครับ เป็นลูกตัวที่สองครับแม่ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับเพศเป็นเพศดำครับ เพศดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ บังคับสวดส่งครับ สำหรับท่านใดมักงัวลักษณะนี้ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ บ่าวตึงพึ่งไปได้งัวมาครับเมื่อนี้ครับเมื่อวานติดฝนครับฝนตกแห้งครับทางปทุมราชครับ ก็เลยบ่ได้งัวครับเมื่อวานครับไปเบิ่งไว้แล้วครับบ่ทันได้ครับมื้อนี้เลยไปแก่มาครับ เบิ่งครับ เบิ่งเล็บครับ เอาเล็บดีคอขาดีครับพี่น้องครับนมซีเต้าครับ นมสดๆครับเป็นนมลูกที่สองครับ เป็นงัวไทยครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ สำหรับท่านใดมักราคาเบาๆครับสี่หมื่นสองพันเท่านั้นครับงัวโคมนี่ครับ ถึงงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ กินยากินเฟื่องดีครับกินหัวอาหารดีครับ ลูกเพศผู้ครับอายุสองเดือนครับพี่น้องครับ สองเดือนก็บ่ทันถึงครับพี่น้องครับใกล้สิถึงแล้วครับ เบิ่งครับ แม่ลำโตยาวครับ โครงสร้างดีครับเป็นงัวไทยครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ใครสนใจครับงัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับบ่าวตึงนี่แหละครับพี่น้องครับ ใครกำลังมอง หางัวครับ ราคาเบาๆครับสี่หมื่นสองพันครับ โอ้น่าซื้อแห้งครับโคมนี่ครับพี่น้องครับ ราคาบ่สูงเกินครับไกลๆบ่าวตึงมีรถรับส่งครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับพี่น้องครับถ้าบ่าวตึงติดธุระก็อาจสิบ่ได้ไปก็ได้ครับอาจสิได้ จ้างรถอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ใครสนใจนะครับเด้อโทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ เบิ่งครับ โอ้สีดีแห้งครับงัวโคมนี่ครับน่าซื้อครับโคมนี่ครับ ราคาพอฟังครับราคาเบาๆครับ สี่หมื่นสองพันเท่านั้นครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับพี่น้องลูกสองครับเป็นลูกตัวที่สองครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ โคมนี่ก็สิแถมยาบำรุงขาพยาธิคือเก่าครับพี่น้องครับ บ่ถิ่มบ่ปลาครับสำหรับบริการนี่ครับ ถกถอนบ่มีครับตัวนี้ครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ พอซื้อแห้งครับโคมนี่ครับ หายากอีกแล้วครับ งวดลักษณะแบบนี้ครับ เบิ่งครับราคาเบาแห้งครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ สีสดๆครับ สำหรับท่านใดสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันหลายๆครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ สุดยอดเลยครับ สี่หมื่นสองพัน ครับโคมนี่ครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงครับโคมนี่ครับ อ้าวสุดท้ายนี่ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยมากครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับสื่อท่านแน่บ่ท่านแน่ครับพี่น้องครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆครับ มันต้องได้นำกันละครับสักมือหนึ่งครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ